Will you be quick enough? Will you be clever enough?
สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Diablo 3 Challenge Rift ที่ 179 คราวนี้เป็นอาชีพ Wizard นะครับ ส่วนไอเทมและสกิลจะมีอะไรบ้างนั้นเชิญติดตามชมกันได้เลยครับ Wizard ใน Challenge Rift ครั้งนี้จะไม่ได้ให้ไอเทมที่เป็นเซตอย่างแน่นอนนะครับ แต่หลักๆแล้วจะให้ไอเทมที่ส่งเสริมสกิล Signature Skill ของเรา โดยไอเทมจะมีดังต่อไปนี้ครับ ไอเทมแรกที่จะพูดถึงเลยก็คือไอเทม Fragment of Destiny ที่จะทำให้ Signature Skill Spectral Blade โจมตีเร็วขึ้นและแรงขึ้นนะครับ อีกไอเทมหนึ่งที่เป็นไอเทมช่วยส่งเสริมสกิลให้เราก็คือไอเทม Primordial Soul นะครับ ซึ่งจะทำให้สกิล Passive Elemental Exposure เพิ่ม Stack Damage ขึ้นอย่างละ 10% ต่อ Stack นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงสกิลกันบ้างนะครับ สกิลแรกที่เราจะพูดถึงก็คือสกิล Passive Elemental Exposure นะครับ สกิล Elemental Exposure นั้นก็คือสกิลที่หากเราใช้สกิลธาตุที่แตกต่างกันจะมี Stack Damage ให้เรา 5% เป็นเวลา 5 วินาที ซึ่งเมื่อใช้ร่วมกับ
How does that feel?
Primordial Soul ก็จะทำให้ Stack จาก 5% กลายเป็น 10% นะครับ โดยสกิล damage หลักที่เราจะใช้ใน Challenge Rift ครั้งนี้ก็คือสกิล Spectral Blade โดยใส่รูนเป็น Flame Blade ที่ทำให้ damage กลายเป็นไฟนะครับ อีกสกิลหนึ่งที่เป็นสกิล damage เช่นกันก็คือสกิล Explosive Blast ใช้รูนเป็น Chain Reaction ที่จะทำให้การโจมตีของ Explosive Blast แทนที่จะเป็นการระเบิด 1 ครั้ง เป็นการระเบิดถึง 3 ครั้งต่อกันเป็น Area Effect ต่อมาจะเป็นสกิล Black Hole นะครับโดยที่จะใช้เป็นรูน
I am unstoppable.
Spell Steal รูน Spell Steal นั้นจะทำให้ศัตรูทุกตัวที่โดนดูดเข้ามาใน Black Hole จะเพิ่มความสามารถในการโจมตีทำให้เราโจมตีแรงขึ้น 3% เป็นเวลา 5 วินาทีต่อศัตรู 1 ตัวนะครับ ทีนี้มาพูดถึงสกิล Support กันบ้าง สกิล Support แรกเลยที่เราจะพูดถึงก็คือสกิล
Your defenses are nothing.
Slow Time ซึ่งใช้รูนเป็น Time Warp ที่จะทำให้ศัตรูทุกตัวเมื่ออยู่ในวง Time Warp ของเราโดน damage แรงขึ้น 15% นะครับ สกิลต่อมาเป็นสกิล buff ที่ขาดไม่ได้ของ Wizard ทุกคนก็คือสกิล Magic Weapon นะครับ โดยครั้งนี้จะใช้รูนเป็นรูน Deflection ก็คือเมื่อทุกครั้งที่เราโจมตีออกไป เราจะได้ shield เป็นเวลา 3 วินาที ซึ่งจะรับการโจมตีได้ 4% ของ เลือดของเรานะครับ
If only they could see me now.
และสกิลสุดท้ายที่เราจะใช้ก็คือสกิลแปลงร่างสกิล Archon นะครับ โดยใส่รูนเป็น Improve Archon ซึ่งเมื่ออยู่ในร่างแปลงจะทำให้การโจมตีของ Archon ของเราแรงขึ้นนะครับ สำหรับการเล่น Challenge Rift ในครั้งนี้นะครับ เมื่อเข้ามา Challenge Rift แล้วให้กด Buff Magic Weapon ก่อนเลย หลังจากนั้นก็ให้เดินหาศัตรู หากเป็นศัตรูที่เป็นกรุ๊ปเล็กๆ ก็ให้ใช้ Spectral Blade ในการจัดการศัตรูนะครับ แต่ถ้าหากเป็นศัตรูที่กลุ่มใหญ่ขึ้น เราก็มีสกิลอย่าง Explosive Blast และ Slow Time ที่จะช่วยให้เราอยู่รอดและทำให้โจมตีศัตรูได้อย่าง รวดเร็วนะครับ
You dare attack me?
Black Hole นั้นเอาไว้ proc สำหรับ Passive Elemental Exposure ที่จะช่วยเพิ่ม damage ให้เราทำให้เราโจมตีรุนแรงขึ้นนะครับ และหากเจอศัตรูที่เลือดเยอะจริงๆ เราก็สามารถแปลงร่างเป็นร่างอาร์คอนที่จะทำให้ damage เราเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับผม เท่านี้ก็จะสามารถผ่าน Challenge Rift ครั้งนี้ได้นะครับ
I grow weak.
สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับ Challenge Rift ในครั้งนี้คือการเดิน
I am unstoppable.
map เนื่องจากเราไม่มีสกิลในการเดินอย่างเช่น Teleport ที่เป็นสกิลยอดนิยมของ Wizard นะครับ โดยการเดิน map นั้นก็สามารถดูได้จากการเล่นวิดีโอข้างบนเลยนะครับ หากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
The Rift Guardian approaches.
หรือหากมีข้อติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ซึ่งตัวผมมีช่องทาง Facebook ด้วยนะครับ โดยทาง Facebook จะเป็นการ live stream ทั้งเกม Diablo 3 และเกมอื่นๆที่ผมเล่นอยู่ สตรีมกันยกเว้นวันพฤหัสนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ